เป็นต้นไปนั้น กระผมในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพังงา ตลอดจนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้ไว้วางใจกับผมพร้อมทีมงาน ให้เข้ามาบริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา จึงขอแถลงนโยบายในการบริหารงาน ต่อสภาทรงเกียรตินี้ เพื่อให้รับทราบถึงแนวทางในการพัฒนาจังหวัดพังงา ให้มีความมั่นคง มั่งคั่งและก็ยั่งยืน อาชีพ รายได้ สุขภาพชีวิตที่ดี ท้องที่ท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มาช่วยกันขับเคลื่อนความเจริญก้าวหน้าในทุกด้าน เพื่อประโยชน์ความสุขของพี่น้องประชาชนในจังหวัดพังงา โดยมีนโยบายในการบริหารงานดังนี้ หนึ่ง ด้านพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เป็นปัจจัยหลักที่ก่อให้เกิดความสะดวกสบายกับชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ดังนั้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้มีมาตรฐานและตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง โดยมีแนวทางการดำเนินงาน ให้โครงการสร้างบ้านแก่ผู้ยากไร้แปดอำเภอ โครงการผลักดันการสร้างสะพานเกาะคอเขา โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ตามอำนาจหน้าที่โดยการพัฒนาแหล่งน้ำจืดเพื่อประปาหมู่บ้าน และการขุดลอกแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อการเกษตรเป็นต้น สอง ด้านการท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดพังงามีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสูง มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายทั้งภูเขาน้ำตกชายหาด อาหารพื้นบ้าน การส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยว จึงมีความสำคัญยิ่งในการพัฒนาจังหวัดพังงาเป็นเมืองแห่งความสุข น่าอยู่ปลอดภัย ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการท่องเที่ยว ธรรมชาติ วัฒนธรรมตามวิถีท้องถิ่น และอำเภอ เพื่อให้จังหวัดพังงาเป็นเมืองแห่งสุขภาพ จะดำเนินโครงการสร้างนวัตกรรม หนึ่งอำเภอหนึ่งศูนย์สุขภาพ จัดมิติใหม่มหกรรมกีฬาเด็กและเยาวชนจังหวัดพังงา กิจกรรมเดินปั่นจักรยานวิ่งการกุศลและก่อสร้างอาคารโรงพละศึกษา หรือโรงยิมเนเซียม หนึ่งพัน ที่นั่ง เสริมสร้างโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่ม ออกกำลังกายและเล่นกีฬา โดยความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคธุรกิจเอกชน ชุมชน ท้องที่ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนากีฬา จัดหาสถานที่จัดกิจกรรมออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างทั่วถึง รวมทั้งส่งเสริมให้เยาวชนมีความสนใจในกีฬา และใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์ สร้างความแข็งแกร่งให้กับชุมชน เป็นแหล่งท่องเที่ยวการรักษาการฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยว พร้อมทั้งให้ความสำคัญกับการปรับปรุง พัฒนาคุณภาพและความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดพังงา การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจ การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ การท่องเที่ยวเชิงกีฬา และนันทนาการ การท่องเที่ยวเรือสำราญ และการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับจังหวัดและประเทศเพื่อนบ้าน สาม ด้านเศรษฐกิจ เพื่อให้ประชาชนได้มีประโยชน์จากการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม และยั่งยืน พึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการสนับสนุนและส่งเสริมธุรกิจทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ เพื่อให้มีเสถียรภาพ